สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู 10 เรื่องควรรู้ก่อนเที่ยวกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ กับ 10 เรื่องควรรู้ก่อนเที่ยวกรุงเทพนะครับ อันดับที่ 1 เมืองที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกนะครับ ชื่อเต็มก็คือ ซึ่งเป็นชื่อที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ คนมักนิยมเรียกว่ากรุงเทพมหานคร หรือกรุงเทพนั่นเองนะครับ เพราะว่าชื่อมันยาวเกินไปนะครับ 2. ทำไมฝรั่งเรียกว่า Bangkok คนต่างชาติเรียกกรุงเทพว่า Bangkok เพราะแต่ก่อนเมืองหลวงแห่งนี้ใช้ชื่อว่า Bangkok มาช้านานนะครับ และถูกเรียกเพี้ยนกลายเป็น Bangkok นะครับ จากชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับ จึงทำให้ชื่อภาษาอังกฤษกลายเป็นเมืองหลวง Bangkok อย่างเป็นทางการนะครับ 3. การเดินทางที่หลากหลายสำหรับประเทศไทย การเดินทางในกรุงเทพถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดนะครับ มีตัวเลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถตู้วินมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าบนดินและใต้ดินนะครับ รวมถึงสามารถนั่งเรือ หรือรถตุกๆนะครับ เพื่อสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ 4. สวรรค์แห่งสายปาร์ตี้ สำหรับใครที่หลงไหลในแสงสีเสียงครับ กรุงเทพมหานคร คุณจะไม่ผิดหวังเลยนะครับ มีร้านเที่ยวกลางคืนมากมายนะครับ แบ่งเป็นโซนได้หลากหลายสไตล์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย dance สาย drink หรือสายจิบไวน์นะครับ หรือใครชอบสาย rooftop bar ก็มีมากมายให้เลือกนะครับ ย่านที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่ ย่านถนนข้าวสาร เอกมัย ทองหล่อ เป็นต้นนะครับ 5. ท้องไม่เคยว่าง เมืองไทยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้ว และยิ่งเป็นเมืองหลวง การกินอาหารหรือการหาอาหารเป็นเรื่องง่ายนะครับ เราสามารถพบของกินได้ทุกๆสถานที่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงอาหารในประเทศไทยเท่านั้น ยังมีอาหารนานาชาติมากมายนะครับ ให้คุณเลือกทานได้อย่างมากมายเลยนะครับ อยู่เมืองนี้น้ำหนักขึ้นแน่นอน 6. ช้อปปิ้งต้องสยาม แม้ว่ากรุงเทพจะมีห้างขนาดใหญ่จำนวนมากมายนะครับ แต่ย่านช้อปปิ้งที่ขึ้นชื่อก็คือย่านสยามนะครับ สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ เป็นแหล่งรวมของอินเทรนด์และวัยรุ่นกรุงเทพเลยนะครับ 7. พกเงินสดอุ่นใจที่สุด หลายร้านค้าในกรุงเทพสามารถจ่ายเงินด้วยแอป banking ได้นะครับ แต่ยังมีร้านจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ยังคงใช้เงินสดอยู่ โดยเฉพาะร้านอาหารข้างทาง ฉะนั้นการพกเงินสดไปเที่ยวคือทางที่ดีที่สุดและอุ่นใจที่สุดนะครับ 8. ช็อปของถูกก็มี แม้ว่าในหัวข้อก่อนหน้านี้จะยกสยามให้เป็นย่านช้อปปิ้ง แต่สำหรับคนที่ชอบเน้นของถูกและคุ้มค่า กรุงเทพก็มีตัวเลือกเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำเพ็งนะครับ ที่เน้นขายส่งนะครับ หรือจะเป็นบาร์บึงคองนะครับสำหรับคนที่อยากซื้ออุปกรณ์ไอทีหรือตลาดนัดจตุจักรนะครับ มีของมากมายไม่ว่าจะเป็นของมือสอง ของมือหนึ่งของถูกๆ มีหลากหลายราคาให้เลือกเลยนะครับ 9. เมืองแห่งชาวพุทธ ประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ฉะนั้นเราจะเห็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามมากมายในกรุงเทพนะครับ ที่สามารถเปิดให้เข้าทำบุญและสามารถเปิดให้เข้าท่องเที่ยวถ่ายรูปได้ วัดขึ้นชื่อก็ได้แก่ วัดพระแก้ว วัดโพ หรือวัดอรุณนะครับ เป็นต้น รับรองว่าแวะมาจะได้ทั้งรูปสวยๆ และก็จะได้อิ่มบุญกันแน่นอนนะครับ 10 เมืองที่ใครๆก็อยากเที่ยว กรุงเทพมหานครได้ครองสถิติ เมืองที่มีนักท่องเที่ยวอยากมาเยือนเป็นอันดับหนึ่งหลายปีซ้อนนะครับ จากโพลของ Mastercard นะครับ นั่นเพราะเสน่ห์และความเป็นเอกลักษณ์ และรวมถึงความหลากหลายทำให้ชาวต่างชาติหลงรักเมืองหลวงนี้นะครับ และนี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆ 10 เรื่องควรรู้ก่อนมากรุงเทพนะครับ ขอบคุณครับ